สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ครูเอมาดูเจ้าซุปเปอร์เกรดครับ เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่เอามาต่อที่อู่ชายใหญ่ ครูเอมาครั้งแรกครับ
อุ้ยเหล็กหนามากเลย
ฮะ
เหล็กหนาดีมากเลยเดี๋ยวเคาะดู
เป็นไง
เคาะดูสิ
สวยไหม
สวยถ้าเสร็จอะ ถ้าเสร็จอะสวยต้องทำสีทำอะไร
ฮะ
อันนี้ก็ยังไม่เชื่อม อันนี้ที่โครงไว้ยังไม่ได้เชื่อมอ่ะ โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
ใหญ่ ไอตอนมามาแต่คัสมาแต่คัสซีไง
อืม
แล้วมันเหมือนมันไม่ใหญ่ไง
อ่า
พอมาทำฐานมันปุ๊บโอ้โห
อืม เอาสีไหน
รับจ้างขนได้สบายเลย
คันนี้เอาสีอะไร ฮะ
สีชมพูไง
สีไหน
สีที่ตกลงกันไว้ไงสีชมพูไง
โอ้ สีชมพูนะ
ใช่
โอ
ช้มพู ไม่ใช่ชมพูบานเย็น ไม่ใช่ชมพู ไม่ใช่ชมพูอ่อน แต่เป็นชมพูแบล็ค ชมพูรับรองไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนเขา
เดี๋ยวไปเอาแบบสีมาให้ดูครับแป๊บหนึ่ง
ช่างทำอะไรคะ ช่างทำซุปเปอร์เกสใช่ไหม อ๋อทำของพี่วุฒิ อ๋อคนละแผนกไอ้แผนกอยู่ทางล่างทางนี้
ทูเอไปซื้อ ไปซื้อแนวถอนมาให้สั่งแหน่
คือแนวถอน
จะขวด ไป
ช่างถอนอะไรอ่ะ
เราขาวเราขาว
ช่างถอนหญ้าหรือช่างถอนข้าว
เราขาวไปเอาเราขาวมาให้สั่งไป
ข้าวขาว
ขวดไง
ยอดอะไรนะ
แค่นั้นแหละ
ยอดข้าวเนาะ
แล้วก็เอา ไอเสือมาให้ด้วยสองขวด
เหลือไหมใคร
โน่นเดดินด่วนนะ
อ๋อ เอาดินด่วนไม่ใช่ช่างเลยก็บอกว่าให้ซื้อแนวถอนให้ช่าง
เออ เลี้ยงเพิ่นแหน่ ได้บุญดิ
โอ้ได้บุญ
อืม <laughs>
พี่วุฒิ คนอบอกว่าให้เลี้ยงลุงพุทธหน่อยเลี้ยงเราจะได้บุญ
เอาเลี้ยงพี่ก็ได้บุญดิเนาะ เราเลี้ยงพี่เราได้บุญดิ
แล้วชายใหญ่กินอะไรนะ
ถ้าใหญ่กินอะไร
ชายใหญ่ดื่มอะไรดีคะ
อะไรครับ
ดื่มอะไร
คุยว่าจะเลี้ยงวันเนี้ย
เราจะเลี้ยง
น้ำเย็นๆก็พอเท่านี้แล้วเนาะชื่นใจ
นี
พูดนะ
่
น้ำเย็นๆเอาโคกบ่โคกบ่
อู้ขาล่มไหม
เอาโคกมาให้ช่างแกะน้ำ
โอ้
<coughs>
นี่ คืนนี่ผมว่าจะเอาน้องพรมาประชันกับ
ฮะ
สุขเจริญนี่ผมจะสู้ได้ไหมนี่
อืม
ผมเลยต้องทำคิ้วใหม่กลัววิ่งไม่ทันเขา
โยหิ้วใหม่
เดี๋ยวจะเอามาลองเกี่ยวคู่กับชายใหญ่ดู ชายใหญ่ทำให้กูเอดูหน่อยน้องพลเจอข้าวล้มเอายังไงเอา
จะทำบ่อยนักเลย
เอา
ไหนไหนน้องพรเจอข้าวเป็นแบบไหน
ดู ดูหน่อย
โอ้ยแบบนี้น้องพรเจอข้าวลม
เนี่ย
ไหนแล้วรถเกี่ยวชายใหญ่เจอเข้าร่มเป็นยังไง
แล้วแล้วแล้ว ถ้าถ้าถ้าเจอข้าวลมอ๋อ
นี่นี่รถชายใหญ่เจอเข้าร่มอย่างนี้
เอาเอาเอา
โอ้เขาเขียนไว้อยู่ท่อหนู
เดี๋ยว
มีข้าวล่มให้เกี๊ยวบอนก็ถามเจ๊
เอาสิ
ครับ
อ๋อมีเขาลมมีเกียวบอ
ครับ
โอ
คน้ขับบอกว่า
โอ้ เอฟซี คอมเมนต์มาว่า
ข้าวล้มข้าวตั้งก็ไม่กลัวกลัวแต่ข้าวกล่อง
ชายใหญ่
ครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าชายใหญ่นี่หยามเสี่ยตินคักแถะเพราะว่า เพราะว่า ปีหน้าให้เสี่ยตินจัดมาให้ชมหน่อยเพราะว่า
ทำใหม่หมดเลย
ไม่ได้หรอก
อ่าดังนี้พูดทาง เอฟ ซี นี่ก็พูดทางอ้อมๆเนาะเหมือน
อืม
เหมือนจะเหมือนจะให้เสียตินแบบพูดให้คุยฟังอะไรประมาณเนี้ยอืม
นั่นแน่ประมาณนั่นแหละ
อืม
ประมาณนี้แหละประมาณว่า
เพราะว่าปีหน้าต้องจัดแล้วเพราะว่า
เห็นเที่ยวส่งรูปมาให้ผมดูอยู่ว่าคันนี้พอเอาไหมอะไร
ได้ละ อืม เออเออ
อืม
เงี้ย
เออ
แต่ได้ยินว่าคุณเอ๋ให้ซื้อ
ค่ะคุย
เอาเราฟังดูชายใหญ่ว่ะ ปีหนึ่งเขาได้เท่าไหร่เนี่ยงั้นเขาไม่กล้าเช็คขนาดนี้หรอก
คันนี้ได้พันห้าร้อยไร่
พันห้าร้อยไร่
เออ
เอาปีนี้เอาน้องพรก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ปีปีหน้าว่ากันใหม่
ไร่ละหกร้อย ไร่ละหกร้อยพันห้าร้อยไร่เก้าแสน
ไม่ว่าปีนึงมันเกี่ยวครั้งหนึ่งใช่ไหมเขาต้องต้องให้เก็บไปเลย ไปเกี่ยวมันจะได้ไม่มีปัญหาครับ ได้คืน
ค่ะ
มันได้ดีดิ
ผมซื้อมาล้านสองแสนบาทสาม
ค่ะ
อืม
ปีที่แล้ว สามปีแล้ว
เนี่ย
อันนี้สามปีแล้วอ๋อแต่เอามา
นู่น
สอง
มาลงมา
คันใหม่เขาอยู่บ้านอ่ะ
ครับล้านสองแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาถามซื้อผมคือล้านสองนะ
คันหนึ่ง
นี่
ครับ
อ๋อ
ไปขาย ขายครับ แต่ผมซื้อใหม่คันนึง
อืม
พี่นาอีก ก็ไม่แปลกเนาะไม่แปลกรถเกี่ยวทำไมเขากล้าเช็ค
ทำงาน
กล้าเช็คเยอะจังเลย
สี
เพราะว่าเขาเกี่ยวเขาต้องได้เงินไง
่ ประมาณห้าสิบวันประมาณห้าสิบวัน
ทำงานห้าสิบวันก็เดือน เดือนกว่าปี ยี่สิบวัน
ครับ ผม
ทำงานห้าสิบวันบ่
มีห้าสิบวันเหลือเงินเนาะ
งานแค่ห้าสิบวันปีปีแค่ห้าสิบวัน
ใช่มีหาค่าน้ำมันค่าคนขับเหลือ สี่แสนก็แจ่มแล้วเนาะใช่ไหมล่ะ
เหลือสี่แสนเออ หาที่ไหนได้
หาที่ไหนได้ซื้อมาเท่าไหร่นะคะซื้อมาล้านเก้า
เดือนหนึ่ง
ล้านสอง
เออซื้อมาล้านสองครับครับครับ
ต้องซื้อแบบชายใหญ่เลยมันดีถ้าไปซื้อใหม่อ่ะ แถวบ้านเรามันไม่ดีหรอก
ถ้าอาจจะเล่นลูกทุ่งนั้น ต้องเล่นท่อสิน
อืม ใช่ไหม
กระทัดรัด เรื่องการติดการอะไรไม่ต้องกลัว
อ่า
มันเบาเนาะมัน
อ๋อ
เบา
ตัวเล็กหน่อย
มันเล็กกว่านี้บ่
เล็กกว่านี้ครับ
เล็กกว่า
อย่าพูด
แต่อุ้มเท่ากันนะอุ้มเท่ากัน
อ๋ออุ้มเท่ากัน
ยากครับ
อ๋อ ครับ
ลงมาลงมา
ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อของก่อน พาไปซื้อของก่อน เอาอะไรบ้างนะเหล้าขาวขวดใหญ่
อ่า
ลีโอสอง น้ำโค้ก
โคก หนึ่งสองสาม
นับให้ครบนะ
ชายใหญ่นี่
อ่าสาม
สามเป๊ปซี่ก็ได้
สาม เอาน้ำแข็งไหม
เดี๋ยวชาย
สาม
น้ำแข็งมีอยู่มั้ง
สามสามขวดใหญ่
ฮะ
สามขวดใหญ่หรือสามขวดเล็ก
อะไร
เป๊ปซี่อ่ะ
คนเล็กให้เขายกกิน
อ๋อค่ะโอเค
ลูกลูกรถนะ
รถอะไร เอารถอะไร
รถเอไปทำไฟไง คัน
อ๋อไอหัวลายนะ
หัวลาย
เสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จมาแล้วนี่
อ๋อ
หัวลาย
จังหวะอายุว่าหัวลายมันหายไปไหนวะนึกว่าเจ้าของเขาเอาไปแล้ว
ไปกับพี่เปิ้ลนะ พี่เปิ้ลไปกันน้องไป
<coughs> ฝ่าไฟฝ่ากลับเด้อเดี๋ยวหมดก่อนเด้อคนไงนะ
ผมกินผู้เดียวเลยเหรอ
เออ
มาหมดโลด
ช่างโบซัดผู้เดียวเลย
เฮ้ยเจออยู่โลดอยู่
<laughs> โอ้ วันนี้พาครูเอมาฟัง รายได้ของรถเกี่ยวกับชายใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปนอนคิด อยากได้แน่นอน ห้าสิบวันเหลือเงินสี่แสนโอ้ สุดจัดเลยครับ
สี่แสนภาษีภาษาทำงาน เก็บเงินทั้งชีวิตนี่ยังหาเงินแสนไม่เจอนะใช่ไหมล่ะชาวบ้าน
ไม่เจอหรอก
ไม่เจอ
หกล้อน่ะ
เรายัง
ปีนึงอ่ะได้บ่บ่ฮอดหรอก ได้ไหม ตีไปสามแสนก็พอแล้ว เนาะ เหลือน่ะ ถือว่าสุดยอดเลยดิ
สี่แสนแล้วก็เผื่อซ่อมมันปีหน้าอีกมั้งแสนหนึ่งก็ตีไปได้ตียังไงก็เหลือสามแสน
อืม ยังไงก็เหลือเนาะ
เราซื้อราคาขนาดนี้ใช่ไหม
อ่า
เราขายคืนมันก็ไม่ขาดทุนอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ เราต้องซื้อรถมือสองแบบนี้แหละ
และอีกอย่างลูกน้องเราก็มีงานทำตลอด
อืม
คนขับเรามีงานทำรถ ดำเราก็เอาไปเข็นข้าวมันก็ได้เงินสองสามหมื่นเนี่ยพอได้
แมนแมน
ให้ลูกน้องมีงานทำ
แมน ส่วนมากได้เข็นเองไหมข้าวหรือว่ารถเจ้าของเขา
ค่า พวกเราเนี่ย
ส่วนมาก
ครับ
เอารถเราเลยเราคิดยังไงค่าเข็นนะ
รถเราเนี่ย
เป็นไร่หรือเป็นตัน
แล้วแต่แล้วแต่ใกล้และไกลนะ
<coughs> อืม
มันเป็นอุ้มอุ้มสองร้อยห้าสิบหรือว่าถ้าไกลก็คิดเป็นเที่ยวนะแล้วแต่แหละ
อ๋ อ แล้วแต่
แต่ถ้าไปเข็นข้าวได้เงินดีเนี่ยต้องไปร้อยเอ็ด
อ่า
เงินดีดีมากๆ
อ๋อ
เราวิ่งเข้าบ้าน ใกล้ๆเนี่ยเที่ยวสี่ห้าร้อยก็ให้เลยนะ
อ่า สบายเลยเนาะ
ไปขาย เขาให้เป็นตัน
อ๋อ
อืม ให้เจ้าของนาน่ะให้เราเป็นตัน
ครับ
หรือเป็นเที่ยวก็แล้วแต่
อ่า
แล้วที่ร้านรับซื้อข้าวนี่ให้เราอีก
ครับ ให้ค่าเบรกอีกเนาะ
ให้ค่าเบรกให้ค่าเบรก
เออ
ได้เยอะกว่าเจ้าของนาให้อีก
เนาะ คือเลยเลย
ได้เงินเยอะอยู่
อืม
แต่เกี่ยวข้าวแถวร้อยเอ็ดมันเสียเวลา เสียเวลาเพราะว่า หนึ่งเจ้าหนึ่งคนนี่ ถ้ามีสิบไร่จะทำข้าวเหนียวสักสามไร่แล้วก็จะทำข้าวมะลิในเจ็ดไร่
ถ้าใหญ่ได้ไปไกลสุดที่ไหน
ไปร้อยเอ็ดนี่
ได้ไปไหม
ไป
ไปทุกปีป่ะ
ไปอยู่ไปเกี่ยวติดสนามบินเลย
อ๋อ อ๋อ ไปถึงร้อยเอ็ดเลยครับ
แต่รถมันเยอะ
รถมันเยอะป่ะ
รถเยอะ
ทำไมถึงได้ไปนู่นเข้าบ้านเราหมดแล้ว
มันยังไม่สุกเลย
อ๋อ
แล้วนานาอยู่นู่นมันกว้างไงมันทุ่งมันกว้าง
อ่า
กว้างก็จริงแต่มันเสียเวลาคืออย่างถ้าห้าไร่ใช่ไหม
ครับ
แทนที่คุณจะเกี่ยวรอบเดียวเสร็จเต็มอุ้มมา
อืม
ไม่หรอกคุณต้องไปเกี่ยวข้าว มะลิก่อน
อืม
สามไร่
อืม
เอาไปขาย
อ๋อ
แล้วก็ลงกลับไปเกี่ยวสองไร่เอาไปตากบ้าน เอาไปกิน
อ๋อ เป็นอย่างนั้น
เขาจะทำข้าวเหนียวไปกินแล้วก็ข้าวมะลิไปขาย
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้กลัวว่าจะปนนะไม่ได้ไม่ได้กลัวว่าข้าวเหนียวมันจะปนข้าวเจ้าไม่กลัวเลย
อืม
ก็เกี่ยวข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้าทั้งวันเลย
เขาไม่กลัวเลย
แต่บ้านเราเนี่ยเกี่ยวข้าวอะไรมาวะ
<laughs>
เชื่อง
โอ้โห จัดใหม่คันนี้
เชื่องเกมเราบอก
สุดยอด
เอากระดาษไหมกระดาษลังตัดภาพเลย
เกมแล้ว
เอายาวเลยเนี่ย
อืมเอาเลย เอาเทปไปฟิต
เออ
ถ้ามันไม่ถึงก็ต่อ
มาแล้ว สปอนเซอร์มาแล้ว <coughs> ไหนอยู่ทางไหน อันนั้นข้าวใคร
ค่ะพ่อ
ว่าดับสิ อ่ะ
ฮะ กล่องไฟ ไปเลย จะถามก่อน ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ถ้าแกเอาเป๊ปซี่ เอา เอาไปให้นั่นนั่นไหน ลูกชายนั่นน่ะ ลูกชายไอ เสียชายใหญ่ไหม
ไหนไหนเอาแกมีลูกชายด้วย
ลูกชายเราโตเลยเด้ ใช่อ่ะ
คนไหน
ลูกชายเรา ไม่ใส่ อันนี้ช่างบอมเรากินเหล้าขาวเราบ่กินเหล้าเป๊ปซี่น่ะ
แบบนี้
เราสายตรง
ใส่ถุง
อันนั้นเลดบ่
นะครับ
นั่นข้างในมันเลดบ่
เลดครับ
อ๋อ นี่มาหมดเลย
มืดหรือบ่ลัง
นั่นเด้ลังพูดไหม
มืดเหลวไหม
ฮะ
มืดเหลว
แม่นบ่
<laughs> ลังมืดเลยนะ
เอามาทำนี่หมดเลยนะ
เดี๋ยวทำไม
เอาไปตัดแบบ
ตัดเล็กตัดแบบเล็ก นู่นดินู่น ไหน
นี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นู่นนะคนนู้นหรือเปล่า
เครื่องกอดไอ้นี่
เออนั่นแหละอยู่ในรถอ่ะ
ตอนเขาเครื่อง
เอาไปให้มันไหม
อะไรเห็นไหมเนี่ย
ย่างไป
ไง
กดเท้าหมดหมด
นุ นี่ใส่จักโบกก่อนไหม
ยัง
นั่นน่ะ
บอกว่าว่านะ
เออพอวับวับว้า มันช่างสีสดชื่น
ลูกชายไงเป็นนุ่มท่านพอแล้ว
อันนี้ลูกอันนี้ลูกกับเมียอีกคนนะ
อ๋อนี่
อืมแกมีเมียเยอะ
ป้าดอีหลีเนี่ย
จักแล้ว เห็นบ่
บอกหาบอกหา
เบาบาปเบายอมนี่เนาะลุงเนาะ ตอนไหนล่ะสิไงคืออายเป็นบ่อายไงเป็นนุ่มท่านพอแล้ว
ไม่เหมือนเสตินเสตินมีเมียน้อย
มีเมียน้อย
นี่เมียน้อย บ่น้อยได้ล่ะใหญ่ดีนี่ <laughs>
รถมาเฮ้ยวันนี้
พาไปขี่รถดำเนี่ยนะ
เอ๊ะ
วันนี้ใส่กางเกงสั้นมั้ง
เอ๊ะ แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างที่ได้ข่าวว่าไปอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นไง
พาไปขี่รถดำเนี่ยนะ เอาอีกแล้ว จุดประเด็นอีกแล้ว
หามีดมาให้นะเร็วเร็ว เบ้าถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วหามีดมา
จุดประเด็นอีกแล้ว เอ๊เนาะ
เห็นไป กลับมานี่คุยแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไร
นั่น
นี่
ดีครับ
คุยประเด็นอีกแล้ว
นี่คุณว่ายังไงบ้าง
ยายผมพูดเลยมันเรื่องมันยาวครับ
เปิดประเด็น ปม
เนี่ย
ร้อนแรง
เดี๋ยวผม ถ้าให้ผมเล่าเนี่ยมันต้องไปคลายหมากก่อนนะนี่
โอ้ได้ใครมาก่อน
ขันยาลูกออกไปกินบ้างวะ พาลูกน้องไปเลย
มันเนาะเดี๋ยวมัน ไปแต่มันยากตัว
ไปแล้วมันยากมันยางมันเสียตีนติ
นั่นแหละ
ดีครับ คลิปนี้เขาจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน
แล้วมันจะยางมันเสียตีนนะนี่เห็นไหมนี่
ความลับความลับ
นี่